สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาใช้ชีวิตด้วยการห้ามโดนสีแดงค่ะ ถ้าเราโดนสีแดงเมื่อไหร่ถือว่าเกมจบเลยนะคะ แต่วันนี้เรามี2เป้าหมายนะคะ ก็คือเป้าหมายที่1ก็คือ ไปกินทาโกยากิค่ะ ส่วนเป้าหมายอย่างที่2ก็คือเราจะต้องไปโรงแรมค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะไม่มีสีแดงนะแถวนี้มันมีแต่ป้ายอะค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าในโรงแรมมันจะมีสีแดงหรือเปล่านะคะ น่าจะไม่มีแหละ ถ้าเราโดนสีแดงถือว่าแพ้เลยนะ แต่ไอตรงที่มันเป็นพื้นถนนข้างๆนะก็นับว่าเป็นสีแดงนะทุกคน เฮ้ยเรากดผิดอะทุกคน ขอบินก่อนนะ ครั้งนี้เราจะไม่พลาดอีกแล้ว ถ้าเราพลาดเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาแก้ตัวแน่สัญญา เดี๋ยวเราจะมาแก้ตัว อย่างแรกเราต้องไปกินทาโกยากิก่อน ทาโกยากิอยู่ทางนู้นค่ะ นั่นอะ ว้ายโดนไหมเนี่ย นี่ไงทุกคนตรงที่มันเป็นหญ้าเขียวตรงนี้ก็นับว่าเป็นสีแดงนะ เราต้องระวังป้ายให้ดีเลย ห้ามเหยียบห้ามโดนค่ะ นี่ตรงนี้มีสีแดงด้วย ถ้าเรากระโดดไปได้ไหมอะ กระโดดไปเกมจบไหมเนี่ย โอเคไม่ได้ เราจะมาซื้อทาโกยากิกันนะ ดูซิจะเป็นสีแดงหรือเปล่า ลุ้นๆๆไปเป็นสีแดงค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรมกันเลยนะ อันนี้เพิ่งค้นพบเองว่าโรงแรมมันอยู่ตรงไหน ทุกคนจะต้องไปทางนี้ค่ะ หลังจากไปกินทาโกยากิเสร็จ ทุกคนจะต้องตามแม่น้ำตรงนี้มา แล้วทุกคนก็จะ เห็นตรงนู่นนะที่มันเขียนว่า อะไรสักอย่างเนี่ยแหละแต่ แถวเนี้ยเราให้ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะ เพราะมันสวยมากเลยตั้งแต่เราเล่นมา นั่นนะทุกคนตรงนั้นแหละ เห็นไหมถึงจะไม่ใหญ่มากก็เถอะ รู้สึกเหมือนมีสีแดงอะทุกคน แต่คงไม่หรอกทุกคนเราน่าจะคิดไปเองอะ น่าจะแหละ ไม่มีสีแดงหรอก แต่จริงๆถ้าเราขึ้นมาตรงนี้ก็ถือว่าชนะเลยนะ แต่ก็คือเราจะต้องเข้าไปในโรงแรม ขึ้นไปบน ที่สูงสุด ในนี้ไม่มีดูเหมือนจะไม่มีสีแดงนะทุกคน ใช่สีแดงไหมทุกคน ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม No งั้นเดี๋ยวเราจบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย รอ EP หน้านะ